อยากออกข้างนอก ออกมาตากแดดดู เอาหัวหนุนสายยางแท่นหมอน นี่แหละคือความชอบ ชอบนักกับแดดร้อนๆนี่ สาเอาเสื่อมากันให้เลยนี่ เคยเห็นแต่หมาและแมวเขาชอบความเย็น อันนี้ชอบความร้อน แดดร้อนปานใดก็ออกมานอน พื้นกระเบื้องนี่เหยียบจนบ่ได้ นอนตากแดดนี่ค่ะเบิ่งนี่นี่ เอาเสื่อมากันให้ ว่านนี่ฮ้องแต่ห้าโมงจนฮอดทุ่มหนึ่งแล่นขึ้นแล่นลงอยากออกข้างนอก บ่ให้ออก มื้อนี้เลยปล่อยให้ออกสมใจเลย ปล่อยออกมามานอนแบบนี้แหละ ดูลักษณะการนอน ชอบมากเลย ดูแดดสิคะ แดด แดดพื้นกระเบื้อง ออกมานอนตากแดด เนี่ยเสื้อขาดขาดนี่เอามากันแดดให้ โอ้ย เอาข้อ นอนก็ชอบนอนหนุนหมอนออก เอามาหมุนสายยาง ไอ้ตัวนั้นมาทำอะไรอีกอะนะ มาทำอะไร พี่หวานได้ยินนะเนี่ย เบิ่งไปแล้วค่ะ ความชอบกับแดด แดดแค่ไหนฉันก็ไม่กลัว ฉันจะนอน รับรู้นะเนี่ย กระดิกหางนี่แสดงว่ารับรู้ นอนแบบนี้นอนได้เป็นชั่วโมง แต่นอนในบ้านเย็นๆไม่เอา เนี่ยดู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 ลมมันพัด ดูลมพัด ลมพัดไปใดก็เปิดแดดเขาใส่แบบนั้น เอาเสื้อกันให้นี่นี่ ดูค่ะดู ดูแม่งอันนั้นย่างเขาห้องย่างเขาบ้าน นะ คุณคนซำใดค่ะย่างเขาไปเล่นในบ้านเลย ดูดิ คนอยู่ข้างนอกนี่แต่ว่าย่างเขาไปในบ้าน มาหน่อยเอ้ย แดดเต็มฟ้าอยู่นอนตากแดด แดดไล่ก็บ่ยอมลุก สิให้เบิ่งค่ะ แล้วก็หลับดีเลยนะ บ่เอิ้นเข้าบ้านดอกพุ่นละเข้าบ้านก็ห้าหกโมงพุ่นละนี่ ถ้าแดดถ้าแดดนี่ปล่อยให้นอนจั่งซี้ได้ ถ้าบ่แดดนี่ย่างเลาะ ไปออกมานอนตากแดดสมใจ นอนเอาหัวพาดสายยาง มาหน่อย เดี๋ยวหมุน หมุนแดดให้มันบังหน่อย ไม่งั้นละแดดส่องหน้าเดี๋ยวก็ตัวร้อนไม่สบาย ได้ออกมาสมใจ